ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของพีท ทองเจือ อี พี สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คาราบาวเดอะซีรีส์ตอน เวลคัมทูไทยแลนด์ รับบทจักร พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดงดอกงิ้ว รับบทศึกรบ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คุณหญิงนอกทำเนียบ รับบทปราจิต กอสซิปเกิร์ลไทยแลนด์ รับบทโจ้ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ล่าดับตะวัน รับบทตะวัน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เมีย สองพันสิบแปด รักเลือกได้ รับบทสุชาติ สิ้นลายหงส์ รับบทพระขัตติยรามังกูล และ สาธุบาทเจ้ารามังกูล มหาอุปฮาตแห่งสมเด็จพระเจ้าล้านช้าง ยุทธการปราบนางมาร รับบทรณชัย พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รักมักง่าย รับบททิว หนี้เสน่หา รับบทพัฒนะ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รักหมัดหนัก รับบทอรุณ จากศัตรูสู่หัวใจ รับบทกรีฑา พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทะเลเดือด รับบทจ่ายง เผาขน รับบทโอมาน รับเชิญ เรยา รับบทยอดยิ่ง พระจันทร์ซ่อนดาว รับบทเสี้ยวจันทร์ เกมรักสลับมิติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แอบหลงรักเดอะซีรีส์ รับบทพ่อของเหนือ บ่วงใบบุญ รับบทหลวงวิจิตรดุริยา หรือคุณต่อ เคหาสน์นางคอย รับบทประเวศ โอมเพียงอาจารย์คง รับเชิญ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปล้นเหนือเมฆ รับบทดาบวัฒน์ ร้อยเล่มเกมออฟฟิศ วีอาร์เฮีย ภาพยนตร์